โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ โจทย์ให้หาว่าจุดยอดทั้งหมดของภาคตัดกรวยที่โจทย์กำหนดคือจุดใด เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราจัดรูปสมการที่โจทย์ให้มาเนี่ยให้เป็นรูปของกำลังสองสมบูรณ์ก่อน สำหรับ x เราดึง เก้า ไปไว้นอกวงเล็บ และ y เราดึงลบสิบหก ไปไว้นอกวงเล็บ ส่วน สองร้อยสี่สิบเจ็ด เราย้ายไปไว้ทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ตัวเลขสีแดงนั่นคือการเติมเข้าไปเพื่อที่ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ หลังจากนั้นก็จัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้ เก้า x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ สิบหก คูณกับ y ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หลังจากนั้นให้เรานำลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยคูณตลอดทุกพจน์ ผลลัพธ์ก็จะได้ y ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนเก้าลบด้วย x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสิบหก เท่ากับหนึ่ง เมื่อสังเกตดูจากรูปสมการเราจะพบว่าอันนี้คือสมการของ Hyperbola ซึ่ง Hyperbola เนี่ยแกนที่เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยจะเป็นแกนตามขวาง ส่วนแกนที่เป็นเครื่องหมายลบเนี่ยก็จะเป็นแกนสังยุค ดังนั้นค่า a ของสมการ Hyperbola เนี่ยก็จะเท่ากับ สาม ส่วนค่า b จะเท่ากับ สี่ เราสามารถวาดกราฟได้ดังรูป จากรูปเนี่ยเราจะพบว่าแกนตามขวางคือแกนที่อยู่บนเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่ง และจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบหนึ่ง ห้า ซึ่งจุดยอดเนี่ยจะอยู่บนแกนตามขวาง จุดยอดทั้งสองจุดก็จะมีค่าเท่ากับ h กับ k บวกลบ a ดังนั้นจุดยอดของสมการภาคตัดกรวยนี้ก็จะอยู่ที่ลบหนึ่งกับห้าบวกลบสาม นั่นคือลบหนึ่ง แปด กับลบหนึ่ง สอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ